วัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการใช้ AI สร้างข้อมูลเสียงเทียมนะครับเพื่อช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะแยกแยะเสียงต่างๆ ได้ดีมากขึ้น โดยปัญหาหลักในการสอนคอมพิวเตอร์เนี่ยให้แยกแยะเสียงก็คือ เราจะต้องใช้ข้อมูลเสียงจำนวนแบบเยอะมากๆนะครับแต่ว่าการหาข้อมูลที่เป็นตัวไฟล์เสียงมาสอนเนี่ยมันก็ทำได้ยากแล้วก็ใช้เวลานานด้วยนะครับนักวิจัยก็เลยคิดค้นวิธีการที่เรียกว่า Synthio นะครับขึ้นมาเนี่ยโดยจะให้ AI เนี่ยสร้างเสียงเทียมเพิ่มเติมเข้ามานะครับจากเสียงที่เรามีอยู่แล้วนะครับขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ 1. มันก็จะเริ่มจากการมีข้อมูลเสียงจริงอย่างน้อยประมาณ 100 ไฟล์นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็จะใช้ AI ตัวที่ 1 วิเคราะห์เสียงเหล่านี้นะครับแล้วก็สร้างคำอธิบายออกมาเป็นข้อความนะครับขั้นตอนที่ 3 เราจะใช้ AI ตัวที่2เนี่ยทำการอ่านคำอธิบายนั้นนะครับแล้วก็จินตนาการสถานการณ์ใหม่ๆนะครับที่อาจจะเกิดเสียงคล้ายกันนะครับต่อมาแล้วก็ใช้ AI ตัวที่3นะครับทำการสร้างเสียงเทียมจากจินตนาการของ AI ตัวที่ 2 ขึ้นมานะครับโอ้ดูซับซ้อนไหมทำงานต่อกันเลย ต่อมาเธอก็ใช้ AI ตัวที่ 4 นะครับในการตรวจสอบว่าเสียงที่สร้างขึ้นใหม่นั้นเนี่ยมันตรงกับหมวดหมู่ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ โดยวิธีการนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราได้รับข้อมูลเสียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่ายังคงความหลากหลายและความสมจริงอยู่ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเสียงเด็กเล่นในสนามเด็กเล่นมา 1 ไฟล์นะครับ ตัว Synthio เนี่ยก็จะสร้างเสียงใหม่ออกมาเป็น อันแรกก็จะเป็นเสียงเด็กเล่นในสวนสาธารณะที่มีเสียงรถยนต์ไกลๆนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเสียงเด็กเล่นในโรงเรียนช่วงพักกลางวัน แล้วก็อาจจะมีเสียงนกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเสียงเด็กเล่นในงานเทศกาลต่างๆ แล้วก็มีเสียงดนตรีเบาๆนะครับ เนี่ยเป็นไง มีความหลากหลายใช่ไหมครับ แล้ววิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ จากการทดสอบก็พบว่ามันจะช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยแยกแยะเสียงได้แม่นยำมากขึ้นประมาณ 0.1 ถึง 39%นะฮะโอ้โหขึ้นมาเยอะกันนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีการลดเวลาในการหาข้อมูลเสียงจริงลงอย่างมากนะครับ แล้วก็จะช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยรู้จักเสียงที่หายากได้ดีขึ้นนะครับ เช่นเสียงของเครื่องดนตรีบางชนิดนะครับ แต่ว่าตัว Synthio เนี่ยก็ยังจะมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่นะครับ ก็คือมันจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีความแรงระดับหนึ่งเลยนะครับในการสร้างเสียงเทียมนะครับ แล้วก็เสียงที่สร้างขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีความผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างเสียงบางประเภทได้อย่างสมจริง 100%นะครับ แต่แค่นี้มันก็สุดยอดแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามครับนักวิจัยเชื่อว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากในอนาคตนะครับ การพัฒนาอุปกรณ์ช่วยฟังที่มีความฉลาดมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยในการสร้างระบบแปลภาษาที่เข้าใจบริบทของเสียงรอบข้างได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สรุปแล้วเนี่ย Synthio เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่มีความน่าสนใจมาก ช่วยในการแก้ปัญหาการขาดแคลนข้อมูลเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับทำให้การพัฒนา AI ด้านเสียงเนี่ยมีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากันใหม่ทุกวันอย่างนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ